สบายดีพี่น้องสบายดี FC เวชสุขุสุคนเด้อมันนี้มาพบๆกับสองบ๊อบบี้สาวลุยคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องมันนี้บ๊อบบี้มาหน้าคนเดียวเนาะมาหน้าคนเดียวน้องอันบ่ได้มา หาน้องอยู่นะ มันนี้ โชคดีอีหลีเนาะพ่อพี่น้องมันนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้ง
ลงไม่อยู่
ฮะ
ต้มให้
ลมแห้งแห้งเนาะพ่อพี่น้องอยู่หน้าจอนนี่ว่าลมแห้งแห้งนะครับอยู่บ้านค่ะก็แห้งคือกันผ่าบึ้มบึ้มบึ้มมึงเด่นโทรศัพท์เซยบ่จอน ผ่าห้องแห้งแห้งพ่อพี่น้องมาวันนี้ก็ฝนตกห้างตอกะ ห้างตอกะอยู่เนาะแต่กุกจิกอยู่เทิงสูงๆผู้มองน้องอันถ่ายคลิปผู้เบื้องนะ เบื้องห้วย นี่นะนี่ไกลๆนะ อันแหละมาต่อมันก็อยู่เนาะพี่น้องต่อมันก็อยู่จอนนี่เก็บมาองเสานี่ พี่น้องเอ้ยโดยที่บ่ได้จูดคิดว่าสิจูดป้าใบอะนะ ห่อขาวมือวันพหัสนี่เด้พ่อพี่น้อง แม่ป้าแม่มันก็ยังอยู่เด้อนี่ มันตกเนาะพ่อพี่น้องห้างโต ว้าวว้าว
บ่ตอดมันสวรรค์นะ
มันสวัสดีนะจะได้พอ
แต่มันบ่บินมันบินบ่ได้ อยู่ผุนแห้งได้กูแห้ง
เอาสีหนึ่งกินเนาะพ่อพี่น้อง
กูแห้งกวดออกกวดออก
โอ้ คันขายก็เป็นแสนพอได้จอน แสนสองแสนพอได้ โตเนาะพี่น้อง ผู้กำลังว่าสิป้าไปอันนั้นเอามาจอนหัวฮะ สีหนึ่ง แกะออกก่อนว่าจอนจังหนึ่ง บ่ เอา มันก็มาอันนั้นที่ใส่ เอาใส่
ปุดไป
มาถือทางนี้มันจังสิแจ้ ถือดีๆได้ที่แหละก็กระติงเห็นหน้ากูอยู่บ่ ดับเมืองหน้าจอเบื้องนะ เออ แจ้งอยู่ว่าจอน โอ้โอ้โอ้อ้าแม่มันก็ยังอยู่นี่ ว้าพ่อพี่น้องเลย สิซ้ำสิกินมันอีดีเนาะมื้อนี้เพราะว่าน้องอันก็บ่ได้ออกมา ถ้าจะเอามาให้อีแม่อยู่ เอามาให้อีแม่เลยเนาะ เดี๋ยวว่าบ่เอามา
ดีนะที่
บีซั่นบ่ หนึ่งแหละจึงบีตี ว่าแต่มันดมหัวเนี่ย เบิดแต่ว่าจอน
มันได้บีอ่ะที่
ตัวไหน
อันนี้
หมอนี่กูอยากแม่มัน
แน่นกระจับ
ปู
เอาต่อเอาเกี่ยวเกี่ยว
บอกกันนี่ น่ะน่ะมันก็ได้จะมันบินบ่ได้โห
โจมฮักมันเอาไปใส่ขวด
ได้อยู่เอามายังมา เราจะนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ย นี่ก็แม่มันเนี่ยผูกจนมันตายค่ะ
แม่นอยู่ไหนนะว่า
ผู้แม่บักได้หลายหนึ่งเม็ดนี่พอดีบ่
เมื่อจังเอาคูออก
ถ้าสิหนึ่งมาทักเลยน้องวันนะฮะจังสิครูออกนี่ไปท่าจอน บ้าบ้าแต่กูว่าบ่ทันเขียนนะเนาะ บรรยากาศตอนเช้าเนาะเนาะมื้อนี้เฮาสิไอ้นะ เฮาสิปั่นกันดีอังตอนนี้สิเลี้ยงควาย3โตวบ่บีสิเลี้ยง งัว4โตวเนาะเพราะว่างัวมันอันนั้น มันก็สิอันนั้นแน่ สิจูงเอางัวตอนนี้ตอนเช้าเอาเฟืองมันกิน บ่บีฮักก็มาหอดหน้ากันเลยมาฟอ ตอนนี้มึงเนี่ยเด้อตัวนั้นเด้อ เอาสิหนึ่งต่อเนาะพ่อพี่น้อง โชคดีที่สุดแต่ก็สิเอามาให้อีแม่แล้วก็แบ่งให้เฒ่าน้ำเนาะ มาสิป้าไปจูดมืออื่นเนาะพ่อพี่น้องวันพฤหัสแต่ว่าตอนนี้เฮาสิกินก่อน แต่ว่าเฮาเมื่อเช้านี้บ๊อบบี้ก็ เว้าเรื่องต่ออยู่พ่อพี่น้อง เว้าเรื่องต่อว่า โอ๊ยต่อนี่สิจูดใส่ห่อเขาสิจูดทางไหนเพราะว่ามันมี3หักเนาะพ่อพี่น้อง เรียกสับใส่ มันมี3หักอีแม่ก็ว่าจูดห้างอยู่หน้าก่อนอยู่หน้าไอ้ซุนมะพร้าวจูดเนาะ เอาก็เลย ว่าจูดอยู่ใช้ก็ได้ ห้างนะแห้งเปรี้ยวเปรี้ยวพอพี่น้องเอ้ยนี่สิพา FC ไปเบิ่งก่อนเด้อ เปรี้ยวเป็นเปรี้ยวโยดใครที่พอได้กินเบิด กัดจูดบ่อยากให้แม่มันตายนะพ่อพี่น้อง ผู้ ตีต้นมัน นี่พ่อพี่น้องหักนี่โอ้เกือบอยู่อด บ่บีบ่กะเข้าไปไกลเด้อพ่อพี่น้องนี่นี่ โอ้พ่อพี่น้องเอ้ย อันนั้นมันพยายามเฮ็ดหังมันก็สิโยดคือกันเนี่ยตัวนี้นี่ ผู้ป้าต่ำๆนึงนะพ่อพี่น้องเนี่ยไป ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นใหญ่ มันสิพยายามเฮ็ดหังมันเกือบมันโยดคือมันตกอีกเบิด หอดแบบว่า เช้า หอดตอนเช้าเด้อไอ้หั่น แม่นโยดอีกเนาะพ่อพี่น้องหั่น มาปีเขียนขั้วก่อน ไปจู้ไผ่หมอเนี่ยเด้อ ป้าที่โถมากันเฮ็ดจังไดวะ นี่แล้วก็สิบ่ได้ไปใช้พ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เลี้ยงควายก็จักเลี้ยงจังได ผูกไปเด้อ เขาหน้ามาเนาะพี่น้องเคี้ยว เขาเจ้าหามาอันบ่ได้ ว่าบ่ปีดำสะกูหมู่แต่ว่าที่บ้านคำหยาดหาอยู่คำหยาดเพราะพี่น้องบ้านหมู่บ่ปีฮะยังลำอยู่กับมีเพราะว่าฝนมันตกเด้อแต่ก็ ทำอีทหันช่วงเดือน6มันสิบ่ตกเด้อ ช่วงเดือน6มันสิบ่ตก มันสิมาตกถ่ายเดือน7เดือน8สิเขาก็เลือกเอากาเดือน7เดือน8ก็มาทำเดือน9กับเพื่อสิได้นะ จูติละจอน เกือบโยดนะฮักนะกะ บ่ได้เอาผ้าอัด ถาแม่มันออกก่อนเฮาจังสิอัดต้องพี่น้อง ออกบ่ได้บ่ นั่งอยู่โอ้ยก็บ่ยอมออก คันพ้นบ่ตกนี่ก็แม่นบ่ได้กินแล้วเนาะจอน เห็นน่ะบ่วัดฮะ
นะ
ฮะ อันนี้น่ะกะตาหาเอาติ ต้องใช้ยืมนะเนาะ
เยี่ยม
กินแล้วบ่ข้าวเช้า
เป็นไง
บ่ได้อิหยังมาดอก อันนี้อ้าเปียกเบิดจอน ให้ในตะกูขูดไว้ เพิ่นบอกว่าเอาขนมแซ่บๆมาให้กินแน่ปีใหม่ผากมาเนาะพ่อพี่น้องก็เลยเอามาให้เพิ่น ป้า
อันนี้เต็มครับ
มันสิเต็มครับ บัตรหากเติมไว้เด้อ
เผื่อ
เดี๋ยวถามมันสุกกันเนาะพ่อพี่น้อง มันบ่เป็นหยัง มันสุกเลยเนาะพ่อพี่น้องอ้ากล่องมาไป โอ้ย โอ้มา เอาจานเอา ถอก
สอบมันเขายังว่ากูน่ะสงสารอยู่เสือสง
<laughs> เสือส่งไว้ใส่เอาไม่ได้น่าสงสารดอกมันหอน
เดี๋ยวนี้มาป้าโตเนาะพี่เนาะ
จนนี่มักปลาตู
บ่มักใส่เสือ
เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้จูดก็ได้กิน
กินสองคนเอาแล้วก็ปิดปาก
เอียงกะจาน
กินสองคนเท่านั้นบ่เฮาก็บ่บอก
บ่บอกใครบ่มันก็ทำทางต่อไปใส่เนี่ย จิกต้องโดดจิกต้อง
ตัวสิโอดมันสิโอด
ป้าพ่อพี่น้องเอ้ย
เอาเกลือมา
นี่เกลือ กินกับเกลือเนาะจนแสบกินกับข้าวเลย
เพื่อไปเถา
โอ้ยเดี๋ยว กระถกออกมาเบิดก่อน
แบ่งใส่ถ้วยไปให้เรา อีแม่ยังกะสร้างบ่ได้บอกว่าบ่ได้กิน
นี่กับป้าหากินน้อยหนึ่ง เอาก็กินคนเดียว ไปไป แกใส่อันไหนก็ไปยัง
ก็ไปให้มันนั่งตัวนี้ให้อีแม่
แล้วอีเมได้บ่ วิดกอกเนี่ยก็กินค่ะ
เอาได้ให้เถา
เขาก็อีเม
แบ่งกันวะเถาแล้วจะได้ออกมาใช้ถ้วยใส่
เออเขาก็อีเมซะ
ใส่เกลือ
เดี๋ยวพอพี่น้องหักมัน
ถ้วยใส่เกลือ
โอ้ย ส่วนอื่นก็ได้ โอ้ยสวยแก้วความ เอา เขากายอยู่เด้อ จะบอกได้ดอกมาเด้อพอพี่น้อง มาครับแต่มาเสร็จแล้ว บุญปากบ่ปีมี น้องอันค่าแดนเพื่อเด้อพอได้มา บุญปากก็
คันมึงบอกมาแห้งคักเลยฮะ
มึงคือบ่หนึ่งกินค่ะ
กูสินั่งคันมึงบอกมากูสินั่งกินคนเดียว
ดีใจว่าคันกูบอกมา
เขาไปเอาเงินอยู่ หนอกขนาดมาเลย
มึงใจจังจ้ะ
โทรมาบอกกู
แล้วไปอนาคตจ้ะ
ไม่ใช่
แล้วไปเฮือนดีเขาบ่จ้ะ
ก็ดีไป
แล้วว่าจะเอาความออกงอออกแรงให้บ่ เอาออกให้เราบ่ล่ะ ไปเขียนให้เราเนี่ย เงียบเงา เอาหน่อยแม่ค่ะ
บอกไม่ได้
อยู่หน้าเฮามันบ่มีไผ บ่ตุ้ยบอกไปเอาอันน่ะบ่ มึงไปไหนมึงสิไปผู้เดียวบ่
ไม่ได้ไปหรอก
ไปหยัง
ขา
ไปตัวละ มันไปสิไปนะ อยู่ว่าแล้วบอกว่าหาเสียง
เกินคนมีบุญเนาะพี่น้องเนาะ นอนหน้าคนเดียวต่อประโยชน์ไม่กิน
มึงบ่อยากมานอนหน้าผู้เดียว เดี๋ยวสิโทรถามอีพ่ออีกหน่อยแล้วสิมามื้อใดคันเราบ่มากันออกมานอนหน้าน้ำจังมื้อ
นอนคนเดียวสบาย
อย่าบ่ย้าน
เพื่อจะเอากล้วยเอาง้อออกแล้วพอดี ใส่เวลาชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงเนี่ยมันงัวลายควายได้
งัวสี่ตัวหนึ่งตัวนี้
แม่นงัวแม่นงัวเฮานำมันดี
โอ้ งัวเฒ่านำบ่
เออ รวมแล้วทั้งในท้องมันพอดีประมาณ15 16โต
พูน โอ้
เพื่อจอนจะหนีสิกลับมาหนึ่งเข่ากับประมาณ
ก็บอกท่านผู้ชมนะตีนอนหน้า
9 โมง 9โมง 9โมงเนาะพี่น้องเพื่อจะง่วงเอาควายออกแล้ว วนไปวนมาเพื่อจะพยายามเบ็ดยามมองอีกพอดี10โมงเกือบ11โมงได้กินข้าวเช้าเนาะแต่ละมื้อเนาะ
บ้าที่โด เกินไป
บ๊อบบี้ออกมาก็ประมาณบางมื้อก็เที่ยงมากินข้าวเที่ยงเลยแล้วก็นั่งพักผ่อน งัวควายบ่ได้เบิ่งเนาะ
บ้า
นี่เว้าเรื่องจริง นี่จอนนี่จักสิเอาควายจักสิไป ยามเบ็ดยามมองเพื่อสินึ่งข้าวเพื่อสิเฮ็ดกินอีก บางมื้อ11โมง12โมงเนาะ
โห
เพื่อสิได้กิน บางมื้อได้บ่ได้นึ่งข้าวถ้าบ๊อบบี้มากับบางมื้อก็พอดีเพลได้กินข้าว
บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย เขาฮู้ว่าจะนึ่งข้าวกินเองเขาก็มาช่วยแต่ว่า เป็นอาการจังได
มื้อ ได้ห่อข้าว
มื้ออื่น
เอาไปห่อข้าวอยู่
อืม ไปอีกบ่
กินดีกว่าเนาะมันได้หั่งอยู่เนาะ กินแล้วนะ
เฮ้ย ไผสิจูด มึงจุด
อีพ่ออันนี้
อีพ่อเราไปหัวยางอีพ่อเราไปหัวยางเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แม่เราบ่สบาย ย่าบ่สบายบ๊อบบี้ก็อยากไปอยู่แต่ว่า มีไผเบิ่งควายเบิ่งงัวครูจ้อยกับปีใหม่ยังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะ
แค่แรกก็ต้องคีบของอันเบิ่ง
อันตอนแรกมันบ่จัก ต้องให้บัตรผู้ใดจังต้องนอนนะเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์อีพ่อก็บ่ได้ไปเล่นโทรศัพท์อีพ่อญาติกันอยู่ บ่มีโทรศัพท์ใช้ อันบ่มีโทรศัพท์นอนบ่ได้เลยเนาะนะ
นั่นนะ
เอ้า มันบ่ม่วนฮะ มันเก็บใส่ปากนี่บ่จอน ไม่แต่กูเนาะ ไปเขียนงัวเอาบ่ได้เอางัวออกแดงก็มาอย่างมาเห็น
ไปแค่นี้ ไปเอาเพื่อนมันไป ดูว่าแม่โต อย่างดีแต่พอดีก้มหน้าลงไปโดดพอดีเห็น
ดีใจเอาจัง ผ่านทางนั้นก็เกือบอยู่แต่ฮะ
บ่ได้ว่าดีใจดอกแบบว่ามันแบบว่ามัน บอกยังบ่ออกนะ <laughs> แบบว่ามันแบบสไฟเกินไปเห็นแบบบ่ได้ตั้งใจไปเบิ่งต่อแบบ เดี๋ยวไปเห็นก็บ่จักสิเฮ็ดจักสิเก็บ คิดว่ามันหมุนเบิดอะ
<laughs> มึงมาเอากระสอบบ่นี่
ถือมาหั่งเดียวตอนเนี้ยถือมาโตๆนี่แหละ <laughs> เหี่ยวมาเอ้ามันหน่อยโพดย่างไปใหม่
<laughs> เดี๋ยวดอกเบิ่ง
ผู้ดีได้เด้อ ใส่กระสอบ
ฮักอ่ะก็เกือบอยู่จ้า ใครมันตกอีกมือแดงไปเบิ่งดูเด้อ
อยู่ดี อยู่บ้านยังมาเฮือนมันได้ดังเนาะมันก็คือบ่แห้ง
แม่
ที่จริงมันแห้งมันก็บ่แห้งเพราะว่ามัน
เพราะฉะนั้นมามัน
ได้ดังมันอู่ไปนี่แบบเที่ยงว่างเปล่ามันคือสิเที่ยงปิวเมื่อคืน
มาเที่ยงอยู่บ้านหั่นมันอันนั้นแหละ มันมีเฮือนอิหยังวางได้เฮือนนะพ่อพี่น้องมันยังอันนั้น มันยังแห้ง แบบตอนไปอยู่ที่ไหนดิตอนผ่าฮึมฮึมหายังดินเด้อจับจ้ะ มาพอดีไฟดับพอดีเศร้า
ได้ครับผม อยากลงพาลงใส่
ว่ามันดกหมกจอนบ่คือนี่กว่า
กูว่าสิยืนเดียวนั่งเดียวอยู่มันสิไปเก็บเอาควัน ควันผ่าป่า
วันผ่าหามันสิหาได้ง่าย
ไปกินของแฟงนะพี่น้องของหายากปีหนึ่งมีเท่าหนึ่ง
เว้ย ไม่ถูกเปีย
ประมาณ200พุ่นนะ
จำเพิ่นเคยซื้อ ก็สิแม่นหั่นแหละ
เพราะว่าเราอยู่ไทยของมัน หามันบ่อืดเด้
คันแม่นบ่กลัว
อยู่ไทยมันได้เขาก็สิถืออยู่นี่มันอะไร
เพิ่นเลี้ยงเอาอยู่ค่ะ
อยู่ไทยเขาเลี้ยงนี่ อยู่ลาวมีแต่ว่าปีหนึ่งมีเท่าหนึ่ง
กินได้ยามหน้าเนาะ มื้ออื่นไปว่าจุดเอง
ไม่ยาก
สิมาจุดน้ำเนาะ
ทุเรศทุรังอีนะ
อ๋อ เมื่อได้ที่ร้าน กินป้าให้อีเมเนาะพี่น้องกินเดี๋ยวจอนเอ้ยมึงนั่งตามสบายโด
ปีใหม่กูจอยไปกรุงเทพเนาะพี่น้อง อดกิน
ราดคือดอกโอ้ยเอาไหมหาที่ลายมัน ยังอยู่สูงเอาเนี่ยอักษบะ
อันนี้นี่แซ่บกว่าหมูกระทะได้พี่น้อง มีได้แห้งแซ่บกว่าหมูกระทะหมูกระทะนี่เทียบบ่ติดเด้
ใส่ใจอีกเนาะ มันบ่ติด เบาเนี่ยมันถือกับจอนจ้ะ
ให้เลือก KFC ครับต่อนี่เจ้านี่สิเลือกต่อนะพี่น้อง
เดี๋ยวว่าซองก่อน ไม่เดือกอันหนึ่งบ่
KFC ยังว่ามันมีขายคู่มื้อนี่มันมีปี แบบก็บ่ได้ขายอีกกินพี่อีกปีละเทื่อ
อันนั้นเขาขายอยู่นะฮะ
KFC ยังว่ามีขายทุกวัน
กินกับข้าวก็ได้
มีบ่ขายก็ไปซื้อไก่มาเฮ็ดเอาเอง
อุ้ยจำเป็นเป็น
ของหายาก
คอยติดแน่
ปีละเทื่อ
โอ้แม่มันยังอยู่เลยจอน
บางคนบ่เคยกินก็สิกินบ่กล้ากินเนาะหยังได้กินแล้วกินกับเกลือพี่น้อง มันจะแซ่บ
คือซื่อ คือซื่อก็ได้จอน
กินซื่อๆมันก็มันบ่อยากปานใดนะกินกับเกลือนี่ครับ
มัน มัน
กินซื่อๆมันมันแต่ว่ากินเกลือมันได้ความนัวออกแหน่เค็มๆแหน่
มันเป็นเบิดเนาะ ก็ยังบ่แบบ ว่าอีแม่ก็บอกได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นป้าน้อยนะ ไอ้ข้าเราอยากป้าแบบนั้น
ดีแต่ว่าตกมาถึกน้ำ
มาตู้ห้างไหนใช่ค่ะ
ดีแต่ตกมาถึกน้ำเนาะถ้าว่าตกถึกขี้ดินน่ะแม่นมุ่น แม่นบ่ได้กินดอกคือปีตอนนั้นจอนนี่จูดตกลง ใส่คันหน้ามุ่นเบิด
จูดบ่เป็น บ่จูดก็บักทุกแห้งคักกับบ้าจอน
จูดปีนั้นมีแต่คนขี้ย้านเนาะพี่น้องเนาะ
จูดก็ว่าพบฮะ
ได้กินน้อยหนึ่งนะได้น้อยกว่านี้ซะ
นั่งหน่อยนะ เก็บใส่ปากเพื่อจะ ต้องกระอิ่ม
กินอะไรหน่อยเชิญอีก
อ้าวโตกะ
อย่าถามหน่อยอ่ะ
ไป แม่ แม่ความหน่อย กัน กินกับข้าวก็แซ่บดัง อ้าวเนี่ยคือมีดังค่ะ เป็นหมูจอน แบบนี้ มาชวนมาซุกเอามาแกงหน่อไม้กินน้ำ อื่นก็
เป็นที่จะจอ
อื่นตอนเช้า ข้างหนึ่งใส่แบบอันว่าไม่เอา
อยู่พุ่นแคมหวย ห้างอาจจะจุดยากเนาะพี่น้องอยู่แคมหวยเนาะ
จูดยัง
ว่ามันเฮ็ดอยู่ในโกนใหม่
ปูไหนก็สบายจ้ะจูด งานมา แล้วแต่
โกนมันก็ไผสิขึ้นไปเอาโกนใหม่ลงมา
ปั๊บก็มา
ป่าเบิดกกฮะ
ใหญ่อยู่บ่ บ่เห็นจักเทื่อ
บ่เป็นหยังบ่ได้ก็บ่กินมันพี่น้องปลามันใหญ่ ปีหน้ามันก็สิเฮ็ดอีกถ้าเราบ่เอามัน
นี่ก็ดีใจแล้วเพราะว่า
นี่ก็ดีใจเพราะว่าบ่ได้ฆ่ามันบ่ได้ฆ่าแม่มัน กินแต่ลูกว่ามันโยดลงมาแบบธรรมชาติหั้นนะ
มันก็ไปเองเนาะ
แบบด้มเฮ็ดให้กินพายุ ในใจก็บ่อยากจูดหรอกในใจอยากมีสุดจุดเอาต่อพู้นพี่น้องมันจั่งบ่ เฮ็ดให้มันสูญพันธุ์ บ้านจอนนี่นี่สิจะใช้ไฟจูดนะแม่นจะตาย
บ้าน
แต่หน้าจอนนี่มีทุกปีเนาะ ว่ามันกกไม้สูงหลายมันกกก็เอาบ่ได้มันได้มีเด้อ
กกหน้าปีน่ะแห้งสิหาหัก
บางกกก็ 2-3 ห้างมันกกไม้สูงหลายอยู่นะ
ตะแวง บ่อนอื่นหน้าบ่อนอื่นเขาก็ตัดทิ้งไปแล้ว
หน้าบ่แถวอื่นบ่ค่อยมีนะมีแต่หน้าจอนนี่หลายกว่าหมู่
ต้นไม้เนาะ
เบิดบ้าน ห้างต่อ
บางทีเขาก็มาดักอยู่ด้วยบะเนี่ยเนาะ ถ่ายเอาก่อน ต่อมา แซ่บอยู่นะ เดี๋ยวจบคลิปแล้วเนาะ นะเอาคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจ FC เบิดสุขสุขคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ๊อบบี้ บ๊ายบาย